สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายกันกิมยง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าสิงคโปร์กล่าวว่าได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายโฮวาร์ด ลุกนิกส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและทราบว่ารัฐบาลวอชิงตันยังไม่มีแผนปรับลดอัตราภาษีพื้นฐาน 10% ซึ่งเรียกเก็บจากทั่วโลกตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนี้แต่ทั้งสองประเทศเห็นชอบในหลักการที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้เป็นไปในแนวทางบวกรวมถึงการเชิญนายลุกนิกให้เยือนสิงคโปร์ด้วย ทั้งนี้สิงคโปร์กำลังเจรจากับสหรัฐเกี่ยวกับเงื่อนไขพิเศษในการส่งออกยาจากสิงคโปร์ไปยังสหรัฐปัจจุบันยารักษาโรคครองสัดส่วนมากกว่า 10% ของการส่งออกสินค้าจากสิงคโปร์ไปยังสหรัฐและยาเป็นหนึ่งในสินค้าซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐกล่าวเป็นระยะว่าอาจขึ้นภาษีเป็นลำดับต่อไปอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีลอเรนวองผู้นำสิงคโปร์กล่าวถึงมาตรการภาษีของสหรัฐสะท้อนว่าประเทศขนาดเล็กอย่างสิงคโปร์ไม่สามารถคาดหวังได้อีกต่อไปว่าจะได้รับการคุ้มครองจากกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศและเน้นย้ำว่าประชาชนต้องพร้อมเสมอกับเรื่องนี้แต่หากทุกภาคส่วนในสิงคโปร์ร่วมมือกันบ้านเมืองจะสามารถยืนหยัดและฝ่าฟันความวุ่นวายจากสงครามการค้าที่กำลังก่อตัวได้อีกด้วย